ก็สวัสดีครับ ก็หลังจากที่ห่างหายไปโดนนะครับ เพราะช่วงนี้บ่ค่อยมีงานนะครับ ก็มันใกล้สิเริ่มเบิดแล้ว ก็นี่ครับ งานเก็บพวกข้าวบ่เกิดแหน่ก็มาหว่านใหม่ครับ ก็มื้อนี้ก็เห็นหลายๆ คลิปนะครับในยูทูบ ก็สิมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับตัวดาบคอนโทรล แต่กี้ผมก็บ่จักหรอก ก็หลังจากที่ทดลองใช้มาอีหลีก็ฮู้นะครับ เพราะว่า <coughs> มันเป็นแนวใด ก็สิมาเว้าถึงตัวดาบนะครับ เฮามาเบิ่งตัวนี้ก่อน ตัวตั้งระดับ ตัวนี้ เวลาใช้เนี่ยผมสิตั้งไว้ แล้วแต่ความมักของคนครับ มักลึก มักดินอ่อนแหน่ก็ตั้งไว้หว่างเลข 11 เลข 9 เลข 10 นะครับ แต่ส่วนมากผมสิตั้งไว้อยู่กึ่งกลางระหว่าง 9 กับ 10 นะครับ แล้วหางตัวนี้เฮาสิวางสุดเลยก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดของมือ วางไว้ส่ำนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าดินแข็งๆ ดินแก่นๆ แหน่ก็วางสุดเลยครับ บางเทื่อก็ตั้งไว้ 16 15 จั่งซี้ บางเทื่อก็ปล่อยสุดเลย และทีนี้ตัวหนึ่งนะครับ เฮาสิมาเบิ่ง คือระบบทำงานของมัน ตัวดาบ ตัวดาบคือตัวใด ตัวนี้ครับ เนี่ย นี่ครับ มันสิมีลูกสูบดันของมัน คือเห็นหลายคนเขาเว้า เขาว่ามันเป็นตัวกดหางเนี่ย ตัว เวลาเห็นตอ เห็นหิน เห็นหยังเนี่ยก็ไถไปจั่งซี้ มันไปงัด มันสิดีดขึ้นอัตโนมัติของมัน ที่ผมใช้มาเนี่ย ความจริงแล้วมันบ่แม่นนะครับ คือตัวดาบเนี่ย มันสิเป็นตัวตั้งระดับ ความลึก ความตื้น คือเจ้าตั้งไว้ต่ำ มันก็ลงลึก ตั้งไว้สูง มันก็บ่ลงปานใด มันตั้งให้พอดีนะครับ คือมันเป็นตัวรักษาระดับหางรถไถเฮา แต่ว่าเวลาใช้เครื่องปั่นนี่ มันขึ้นอยู่กับหน้างานครับ คือถ้าหน้าน้ำเป็นขี้ตมจั่งซี้ก็ต้องตั้งไว้นะครับ ปล่อยลงสุดท้ายมันก็อันนี้ แต่ว่าถ้าหน้าผงจั่งซี้ก็ปล่อยเลยครับ ลงสุดเลย แต่สิมาบอกถึงตัวนี้นะครับ ปกติมากับศูนย์แล้วเขาใส่ให้ เขาสิใส่ให้ฮูนี้ ฮูบน แล้วผมนี่สิเอามาเปลี่ยนใส่รูกลาง เพราะว่ามันสิได้เฮ็ดงานเต็มที่ของระบบดราฟ แต่ว่าถ้าให้เต็มที่อีหลีมันต้องใส่รูล่างนะครับ แต่ว่าแขนกลางเฮาก็สิได้เหยียดออกหลายกว่าเก่า คือตัวนี้มันซ่อยหยังครับ คือนี่เห็นบ่ครับ ลูกสูบเนี่ย เห็นฮอยบ่เนี่ย ฮอยเหลื่อมๆ คือเวลาเฮาตั้ง มันสิเป็นตัวดัน ดันตัวนี้ออกมา ดันตัวนี้ออกมาปั๊บ บัดนี้ แขนตัวนี้เฮามันสิตั้งระดับไว้เองอัตโนมัติของมัน คือระดับความลึก ความตื้นของมันอิหยังก็ซ่างนะครับ อันนี้ก็บ่ทันจักปานใด แต่ว่าก็มาเว้าส่ำที่เจ้าของฮู้นี่ล่ะ คือถ้าเฮาใส่รูนี่ เฮาสิสังเกตได้ว่า พวกใช้รถใหม่ก็คือ เอ้า มันก็บ่ได้ซ่อยอิหยังตั๊วตัวนี้ วางถิ่มไว้ซื่อนะครับ คืออันที่จริงแล้วมันซ่อย คือถ้าจะลองหยับลงมารูนี่เบิ่ง มันสิซ่อย เจ้าสิสังเกตเลยเวลาเจ้าไถไปจั่งซี้ ล้อหลังจะตกหลุม ผานเจ้า รถมันสิรู้สึกว่ารถมันสิสั่นตึดๆๆๆนะครับ เหมือนหางมันจะสั่นนะครับ นั่นล่ะคือการทำงานของระบบดราฟมัน มันคือที่มันสิสั่นตึดๆๆๆๆของมันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ระบบการทำงานของมัน แต่ว่าเวลาปั่นนี่ ถ้าสิตั้งไว้ ผมว่าเป็นผลเสียบ่เป็นนะครับ คือเวลาถ้าปั่นไปจั่งซี้ มันไปถืกคลื่นแหน่หน่อยหนึ่ง มันสิดีดขึ้นตามล้อรถเฮาเลย มันสิบ่วาง มันสิบ่ไหลลงไปเรื่อยๆ คือเฮาวางไว้สุดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ ก็พุ้นน่ะเพิ่นเอาข้าวมาหว่านแล้ว ก็สิปั่นท่อนตัวบาดนี้ ก็ถามว่า ก็เห็นหลายคนถามนะครับ ในกลุ่มว่า 49 นี่ ข้อดีข้อเสียมันกับ 50 นี่ มันต่างกันบ่ ผมว่า 49 นี่สิ เรื่องเฮ็ดงานนี่สิได้โอเคกว่านะครับ คือทั้งน้ำหนักตัวแหน่ แฮงมันแหน่ ก็ความกว้างของล้ออีก ก็หน้ายางแหน่ก็โอเคเลยครับ ราคา ส่วนราคาก็บ่หนีกันนะครับ ราคาก็สิอยู่หว่าง บ่ลื่นกัน ลื่นกันอยู่ก็บ่เกิน 40,000 นะครับ ลื่นกันเนี่ย ที่ผมค้นคว้ามาก็ซื้อมาทดลองอีหลีก็ การใช้งานก็โอเคครับ แต่ว่าแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าก็สิเฮ็ดข้อเปรียบเทียบให้กันเบิ่งอยู่ดอก ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยครับเด้อ ก็คลิปนี้ส่ำนี้ ก็สวัสดีครับ